สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ครับ ช่างของผมจะสอนเกี่ยวกับการตัดผมขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมจะอัพคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆครับผม วันนี้เราจะมาลองตัดกันเป็นรองทรงนะครับ โดยที่ท่านตาบอกว่าหายไปนานเลยนะครับ บอกว่านะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ช่วงนี้วิกฤตกันเยอะนะครับ แต่ว่าก็ สู้ๆแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่างใหม่พี่ๆทุกท่าน หรือว่าช่างเก่า ช่างฝีมือระดับเทพนะครับ ก็ให้กำลังใจกันทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานเงียบหรืองานเยอะนะครับ ก็สู้ๆกันครับ ช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ผมจะใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 ในการขึ้นทรงนะครับ โดยจะไม่ได้ใช้เป็นไถขาวสักเท่าไหร่นะครับ เอาที่ตามสไตล์ตัด เส้นผมของคุณพ่อก็น่าจะไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ ก็ได้ใช้หวีประคองลงไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งใช้ฟันรอง ถ้าเราตวัดขึ้น เส้นผมก็จะลอยตัวตามฟันปัตเตอร์เลียนนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมน้ำหนักเบานะครับ แต่ก็ไม่ต้องใช้หวีกดลงเยอะมากนะครับ แค่ประคองไว้ เดี๋ยวก็ ถ้ากดลงเยอะก็จะกลายเป็นเหลี่ยมหรือว่าเป็นขอบได้อีกนะครับ เอาแค่พอเส้นผมไม่ลอยตัวนะครับ ครับก็จะมีภาพนะครับ อุปกรณ์ตัดผมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับ ก็แต่ผมก็ไม่ได้พูดเรื่องถึง อุปกรณ์ที่ขึ้นโชว์นะครับ แต่ว่าก็เป็นภาพขึ้นเฉยๆนะครับมันจะไม่รบกวนในการ รับชมคลิปตัดผมนะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่าด้านบนของพ่อก็จะมีผมที่เส้นเล็กแล้วก็เป็นบางๆนะครับ ส่วนด้านบนผมก็เอาแค่ปลายๆออกก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ค่อยถามอีกทีนะครับว่า จะเอาออกเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ก็เอาออกพอปลายๆไปก่อนนะครับ ครับก็มีช่างผู้หญิงนะครับถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับช่างใหม่ว่า อาจจะเป็นเพ่อหนูหรือเปล่านะครับที่ใช้ปัตเตอร์เลียนแล้วทำไมมือชอบชานะครับปัตเตอร์เลียนสั่นแล้วมือชอบชาจะมีวิธีแก้ไหมหรือว่าเราต้องใช้ปัตเตอร์เลียนน้ำหนักขนาดไหนนะครับเพื่อป้องกัน ให้มือไม่ชาหรือว่าสั่นนะครับ ถ้างั้นพูดผมก็พอจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวเป็นว่าเอาถ้างั้นจบคลิปนี้แล้วผมจะไลฟ์สดให้ดูนะครับว่าจะมีอะไรที่จะช่วยบ้างในการสั่นของปัตเตอร์เลียนนะครับบางท่านก็ชอบความแรงนะครับก็อาจจะเอาความแรงเยอะๆนะครับก็อาจจะ เครื่องก็อาจจะสั่นแรงหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ตามความแรงนะครับเนาะหรือว่าอาจจะเกิดได้หลายปัจจัยนะครับอาจจะเกิดได้จาก โครงสร้างหรือ body โครงสร้างปัตเตอร์เลียนอาจจะเป็นพลาสติกนะครับก็อาจจะใช้งานไป นานๆนะครับอาจจะหลวมนะครับหรืออาจจะทำให้สั่นหรืออาจจะมีเสียงดังนะครับ แต่ส่วนมากถ้าใช้งานไปนานๆก็อาจจะมี กาบปัตเตอร์เลียนนะครับ ตัวครอบก็อาจจะเคลื่อนไหวนะครับอาจจะสั่นมือได้นะครับ หรือว่าในกรณีที่ซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับซื้อเครื่องใหม่แล้วก็สั่นนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับผมก็จะมาไลฟ์บอกแล้วกันนะครับไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวพี่จบคลิปนี้แล้วก็ เตรียมตัวดูได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไลฟ์กันสั้นๆนะครับบอกแค่ ว่าอะไรจะช่วยได้นะครับไม่ให้สั่นมือนะครับสำหรับช่างผู้หญิงที่ถามเข้ามานะครับ ครับด้านบนผมก็จะตัดเป็นปลายๆผมออกนะครับเพราะว่า ผมเป็นเส้นเล็กนะครับผมเส้นเล็กแล้วก็จะ ตัดปลายผมออกก็พอนะครับผม เห็นไหมครับก็จะเส้นเล็กมากนะครับ ถ้าเอาออกเยอะอาจ ผมคุณพ่ออาจจะตั้งได้นะครับหรือว่าอาจจะ โยกเยกตามลมนะครับ หมายถึงว่าถ้าลมมาเส้นผมก็จะเหมือนฟูขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แต่คุณพ่อเน้นนะครับเน้นให้เส้นผมล้มนิดนึง ก็อาจจะไม่ชอบให้เอาสั้นมากขนาดไหนนะครับ บางท่านอยากดูตัดคลิปหวีนะครับตัดหวีก็มีหลายคลิปนะครับให้เข้าไปดูที่ playlist นะครับ กดที่รูปช่องผมนะครับกดที่รูปภาพผมแล้วก็ เลื่อนเลือกดูคำว่า playlist นะครับผมก็จะมีทุกทรงนะครับที่อยู่ในนั้นนะครับไปเลื่อนเลือกดูเอานะครับผม <laughs> เลือกดูเอานะครับ นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็เตรียมตัวดูเลยนะครับไลฟ์สดสำหรับว่าวิธีป้องกันปัตเตอร์เลียนสั่นมือแล้วก็ทำให้มือชานะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าความใหม่อยู่นะครับใหม่ของช่างนะครับไม่ใช่ว่าใหม่ปัตเตอร์เลียน นะครับอาจจะยังไม่ จับอาจจะจับไม่ถูกวิธีนะครับเดี๋ยวจะบอกหมดในไลฟ์หน้านะครับจบคลิปนี้แล้วเตรียมตัวดูได้เลยนะครับจะเป็นบอกกันสั้นๆนะครับ ตอนนี้หวีผมก็มีคนทักเข้า <laughs> หวีผมมีคน ทักเข้ามาเยอะแล้วนะครับว่าอาจารย์เปลี่ยนหวีเถอะนะครับมันน่าอายนะครับบอก <laughs> ที่จริงก็ใช้เข้ามือดีนะครับแต่ว่าสงสัยคงจะไม่ต้องมาตัด ใช้ตัดลงคลิปวิดีโอแล้วนะครับต้องใช้หวีดีซะแล้วนะครับ แต่เวลาตัดไม่ได้อัดคลิปวิดีโอก็อาจจะเอาหวีตัวนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าได้ ใช้ตัดเข้ามือแล้วนะครับก็จับถนัดแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาตามเก็บลบเหลี่ยมที่ฟันรองได้ทำงานไว้นะครับโดยที่เราได้ตวัดไว้แล้วนะครับ และเก็บช่วงด้านหลังนะครับให้รับกันนะครับ ช่วงเป็นบวมหรือนูนนะครับก็ให้ตักออกแล้วก็ดึงออกตรงๆนะครับหมายถึงว่าตักผมแล้วดึงออกตั้งตรงหวีนะครับ แล้วก็ทำการตัดปลายออกนะครับก็จะลดความบวมด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบวมเป็นขอบแบบนี้ก็ตักแล้วดึงออกนั่นแบบนี้ครับเนี่ย ครับตัดแล้วดึงหวีออกตรงๆแล้วก็ตัดปลายนะครับก็จะช่วยลดความบวม หรือถ้าเป็นผมเส้นใหญ่ถ้ายังไม่ลดความบวมได้เยอะอีกก็ ใช้ฟันปลานะครับซอยนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่อย่าซอยเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะ ทำให้ผมดีดตัวด้านข้างอีกนะครับ แต่สำหรับคุณพ่อนะครับก็ไม่อยากให้ลบเหลี่ยมเยอะนะครับว่างั้นนะครับให้มี ขอบด้านข้างไปหน่อยๆนะครับผม คุณพ่อไม่ชอบให้แบบ ดูเหมือนรองทรงสูงสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นแบบมี ขอบๆหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหมือนแบบว่าไว้ขอบเหมือนวัยรุ่นเลยนะครับ <laughs> แบบนั้นก็ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่า เป็นยังไม่รับกันนะครับแต่ว่าก็เหลือขอบไว้ให้ท่านตาหน่อยนะครับคุณพ่อหน่อยนะครับ ทางนั้นผมก็จะเอาหวีเล็กมาเก็บ ช่วงนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ แต่ก็ยังจะเหลือขอบไว้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าจะไม่ถึงกับว่าเป็นแบบวัยรุ่นนะครับจะไม่เหลือขอบไว้เยอะขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปยายจะด่าคุณตานะ <laughs> ด่าคุณพ่อนะครับว่าแฮปปี้นะครับผม แล้วว่าทรงหัวเห็ดมาอีกนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ทีนี้เราก็นะครับมาทำการตัดด้านหน้าดีกว่านะครับเพราะว่า ในสเต็ปของผมการตัดนะครับผมจะบอกเรื่อยๆนะครับว่าจะเพิ่งไปตัดด้านหน้าของลูกค้านะครับก่อนเริ่มทรงเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ลูกค้าหงุดหงิดนะครับเพราะว่าเศษเส้นผมตกลงใส่ หล่นใส่หน้าลูกค้าครับบางทีเราก็ไม่ได้เช็ดนะครับ เราก็มัวยุ่งๆตัดของเราไปเรื่อยนะครับพอหันมาดูอีกทีนะครับ <laughs> เต็มตาลูกค้าแล้วนะครับผมเต็มหน้าเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ลูกค้าไม่พอใจหรือหงุดหงิดในช่วงนี้ได้ครับ ตัดเสร็จแล้วมายืนดูด้านหลังตรงกระจกนะครับช่างใหม่ทุกท่านนะครับดูด้านหลังดูด้านข้าง แล้วมาดูอีกข้างนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะเห็นว่าข้างนี้จะมีนูนๆอยู่นะครับด้านนี้ก็ ไม่นูนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ด้านนูนนะครับให้ ลดความนูนออกนะครับบางครั้งก็ ไม่ว่าแต่ช่างเก่าช่างใหม่นะครับก็จะตัดให้เป๊ะเป๊ะเหมือน <laughs> ทุกฝั่งเลยมันก็จะไม่ได้นะครับมันก็ต้องมองกันนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ ตัดข้างนึงอาจจะ เรียวงามนะครับแต่ไปอีกข้างหนึ่งก็อาจจะนูนเป็นประจำทุกครั้งเลยแบบนี้นะครับก็มีวิธีแก้นะครับเดี๋ยวจะบอกกันคลิปหน้าแล้วกันครับ ตรงนี้ผมใช้เป็นไม่ใช่ตัวกันขอบเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แต่งฟันนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมบอกแต่คนว่าแต่งฟันแล้วอย่าห้ามเอามาตัดแล้วทำไมมาตัดนะครับอันนี้เป็นฟันเดิมจากโรงงานครับ ไม่ได้แต่งเพิ่มอะไรนะครับก็ใช้ตัดได้ครับแต่ผมจะ ไม่ได้เอาไปไถแบบทรงตำรวจราชการอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าแต่งฟันแล้วฟันจะบางก็เลยไม่ได้เอามาตัดนะครับหรือว่า ก็แล้วแต่ช่างนะครับบางช่างก็ไม่ได้แต่งฟันให้บางขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ชอบเอามาตัดนะครับ เพราะว่าจะเสียฟันเร็วนั่นเองนะครับ ก็ควรที่จะแบ่งหน้าที่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตัด นะครับก็ใช้ตัดไป ตัวกันขอบแทนมีดโกนหรือว่าได้ใช้เพื่อที่จะใช้มีดโกนได้น้อยลงก็ใช้ไปนะครับ ส่วนผมก็ เครื่องหนึ่งก็จะใช้เป็นแบบตัดขึ้นทรงใช้ฟันรองนะครับ เครื่องต่อมาก็จะใช้เป็น เก็บขอบแล้วก็ตัดด้านบนนะครับก็ประมาณนั้น ส่วนเครื่องที่ไถแบบชิดติดหนังศีรษะติดไถราชการตำรวจทหารก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็จะแยกการทำงานนะครับเพื่อว่า จะไม่ให้ได้ ทำงานหนักนะครับส่วนมากก็ จะต้องมี 2 เครื่องขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยนะครับปัตเตอร์เลียนนะครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีคำถามนะครับ หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดผมชนิดไหนนะครับ ก็สอบถามนะครับ หรือว่าแสดงความคิดเห็นลงด้านล่างได้เลยนะครับ ส่งความแสดงความคิดเห็นลงมาเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบเป็นคลิปวิดีโอให้ครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมอัพคลิปวิดีโอใหม่ลง จะได้แจ้งเตือนพี่ๆทางโทรศัพท์ก่อนใครครับผม หรือว่าสนใจอุปกรณ์ตัดผมทุกชนิดก็ตาม ID LINE ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม